ดูจากขอบขอบ อันนี้น่าจะหนัก เบาหน้าอยู่นี่ เราก็ใส่เม็ดเบาเข้าไปก่อนนี่หมุนไปอย่างนี้ใช่ไหม ซ้าย รถหมุนไปอย่างนี้หลักการไม่มี มีแต่หลักกู นี่ใส่เม็ดอย่างนี้ รถก็จะหมุนไปอย่างนี้ เสร็จปั๊บก็ใส่ฝาครอบ เม็ด ฝาครอบเม็ดก็ใส่ นี่ประมาณนี้ครับใส่มันสุดนะ ถ้าไม่สุดก็กลับด้าน ถ้าอย่างเงี้ยไม่ถูก ต้องใส่แบบนี้ ครับ พอใส่อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ ปิดเลยครับปุ๊บ แล้วก็บูทมาใส่ ข้างในเนี่ยจะมีแหวนตัวหนึ่ง แล้วเราก็ใส่เข้าไป สายพานมา ก่อนที่เราจะใส่แล้วก็นี่ดูลูกศรก่อนรถวิ่งไปทางไหนแล้วก็ หมุนไปข้างหน้า แบบนี้ครับ แล้วก็นี่
เป็นที่ซุปเหรอ
ใช่ ก็บีบอันนี้ครับ บีบตรงนี้เข้าไป ปึ๊บ นี่ วิธีการใส่บีบเข้าไปก่อน แล้วก็แหวนรองหนึ่งตัว แล้วก็ชามหน้า
เฮ้ยส่งการมาเรียนได้ด้วยเหรอ
อู้
อ่า
อ้าวมีเรียนครับ
<laughs> โอ้ยอู้ดิ
คอร์สเรียน แล้วก็ใส่
อู้ อู้ดิตัว
ตอนนี้ไม่มีแหวนดาวของฮีโน่
<laughs> ไปอู้สู้ไม่ไหว
ร้อน
ใช่
แกก็ขายดีรายละ
แกถุงขายดีเลยแต่เพียงอะ
ขายดีแต่เรา
แต่เราตายอะเด้
ใช่เป็นลูกน้อง แล้วก็ใส่น็อตเบอร์17เข้าไป
<laughs> ทำไปก่อนเลยใช่ป่ะ
น็อตเบอร์17เสร็จปั๊บก็ ใส่กระโหลกคลัตช์เข้าไป แบบนี้ ปุ๊บ ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ใส่น็อตเข้าไป น็อตล็อกกระโหลกคลัตช์ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วก็ไขน็อต